สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมกลีบลำดวนนะคะ กลีบลำดวนตอนนี้เป็นตอนที่2นะ เป็นวิธีการปั้นนะคะ ปั้นกลีบลำดวนค่ะ เอาละค่ะ มาดูวิธีการปั้นกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งของเรานะคะ ที่เรา ผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูตอนที่1นะคะ ว่าทำอย่างไรนะคะ แป้ง วางไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เมื่อเราทำแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบแป้งมาประมาณ เราจะปั้น ลูกละหนึ่งคำนะคะ หรือว่าลำดวนที่เราจะทำเนี่ย ลูกละ1คำโดยประมาณนะคะ โดยประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปั้นกลมนะคะ หยิบแป้งมาแล้วปั้นกลม นะคะ แล้วนำมาวางบนถาดค่ะ จากนั้นเราจะใช้มีดเนี่ยนะคะ ตัดเป็นสี่ส่วนนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ 1นะคะ 2ค่ะ เราก็เอากลีบหนึ่งเนี่ยออกมา1กลีบ แล้ว3กลีบนี้ก็จะประกอบกันเป็นกลีบลำดวนนะคะ เอามาชนกันนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยนะคะ เกาะกันให้อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เกาะให้อยู่นะคะ ไม่งั้นกลีบจะกระจายออก กลีบจะหล่นค่ะนะคะ ถ้ามันแห้งไปเราก็เอาน้ำมันแตะนิดๆก็ได้ จากนั้นก็จะมีส่วนของเกสรนะคะ แล้วก็ปั้นเป็นลูกเล็กๆขนาดนี้นะคะ เราก็จะแตะน้ำมันสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาวาง ตรงกลาง กลีบลำดวนของเราก็จะเป็นแบบนี้ ไม่บานมากนะคะ จากนั้นเราจะใช้ปลายมีดนะคะ ตรงเกสทับเกสรนี่ค่ะ บ้างเป็น3บ้างนะคะ ให้ชนกับกลีบนะคะ นะคะ1นะคะ 2แล้วก็3นะคะ แค่นี้ก็เสร็จ1อันแล้วค่ะ น่ารักไหมคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อน ดูรูปต่อไปนะคะ ปั้นกลมนะคะ ตัดเป็น4ส่วนนะคะ ทำเป็น4ส่วนค่ะ อันนี้เป็นขั้นที่2แล้วนะคะ4ส่วนนี่ค่ะ เอากลีบออก1กลีบนะคะ แล้วก็3กลีบนี้ประกอบกันค่ะ เอามาชนกันนะคะ ถ้าเราอยากให้มันบานมากเราก็ แยกออกไปบานนิดก็ได้ ตกแต่งเล็กน้อยนะคะ แล้วกดนิดๆค่ะ แล้วก็เอาลูกที่ปั้นไว้เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆเนี่ยนะคะ หรือใครจะใช้กลีบนี้ก็ได้ค่ะ แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ อันนี้ปั้นไว้ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ตรงกลางนะคะ กดนิดๆค่ะ นะคะ จากนั้นใช้ปลายมีดนะคะ บ้างออกเป็น3บ้าง ตรงกลีบของเขาเนี่ยนะคะ เป็นเกสรค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะนะคะกลีบเราก็จะได้อย่างนี้นะคะสวยงาม นะคะโชว์ไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อนโชว์ใส่ในถาดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกสักลูกนะคะดูนะคะ เหมือนเดิมค่ะเอาออกมา1กลีบค่ะแล้วก็ประกอบกันค่ะ ตกแต่งเล็กน้อยให้กลีบสวยงามนะคะ ความสวยงามมันก็ทำให้ขนมเราน่ากินนะคะ ใส่ลงไปนะคะ จากนั้นก็บั้งค่ะใช้มีดเนี้ยบั้ง เป็น3ค่ะตรงกลีบของเขาเนี่ยนะคะ อันนี้อ่ะหล่นซะแล้วอันนี้ก็ต่างเป็นเกสรนะคะ เอาใหม่ค่ะกบเข้ามาใหม่ค่ะใช้น้ำมันก็ได้นะคะ กดไปนิดหน่อยค่ะกดนิดหน่อย ค่ะกดนิดนิดค่ะโอเคค่ะเอาใหม่แตะค่ะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้วค่ะ นะคะ1กลีบนะคะ ละค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทำอีกสัก2ลูกนะคะ ปั้นให้กลมๆนะคะ อย่าขึงมากนะคะขึงมากแล้วเขาจะแตกค่ะ3กลีบที่เหลือเราก็นำเอามาประกอบกันได้นะคะ ประกอบกันค่ะทำให้เป็นศิลปะนิดหน่อย ความไม่เท่าค่ะ <laughs> ศิลปะของความไม่เท่าอันนี้มาใส่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะเกาะให้อยู่นะคะ บานออกเล็กน้อยก็ได้ แต่งค่ะ เกรดสักนิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ2ค่ะนี่ค่ะ3ค่ะ นะ เดี๋ยวทำอีกสักกลีบนะคะทำอีกสักกลีบ ทำอีกสักดอกนะคะ กลีบลำดวน1ดอกกลีบก็จะมี3กลีบนะคะ เอามาประกอบกันค่ะกดนิดหน่อยค่ะอันนี้บานดีใครชอบบานมากๆก็บานไปเลยค่ะ นะคะใครชอบบานน้อยก็หุบเข้ามาหน่อย ดูจากธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ <laughs> ยากนะคะลองทำดูนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูว่า เรา ทำ เดี๋ยวเราจะไปผ่านการอบนะคะเดี๋ยวเราทำให้ดูประมาณนี้นะคะนี่ที่ทำเสร็จแล้วเราจะมาหยอดไข่แดงค่ะ ไข่แดงโดยใช้ไข่ไก่นี่นะคะไข่ไก่หยอดข้างหน้าทำให้มีสีสันนะคะทำให้ขนมกลีบลำดวนเราน่ารับประทานอีกหน่อยนึงนะคะไข่แดงนี่ก็จะประกอบด้วยไข่ไก่1ฟองนะคะแล้วก็น้ำมันพืชสัก1ช้อนชาค่ะผสมกันนะคะ จากนั้นเราจะใช้ปลายช้อนเนี่ยค่ะหยอดลงไปบนเกสรเนี่ยค่ะ นิดหนึ่งนะคะเพื่อให้มีสีสัน หยอดลงไป ต้องบรรจงนิดหน่อยนะคะ <laughs> บรรจงหน่อยค่ะ บรรจงไปค่ะเห็นไหมพอหยอดแล้วสีก็จะสวยขึ้นนะคะ เพราะมีสีสันของไข่แดงไปค่ะนะคะสีจะสวยขึ้น ทำให้ขนมเรา รูปแบบสวยงามแล้วก็ชวนรับประทานค่ะนะคะ สวยงามไหมคะ <laughs> สวยงามนะคะ ประดิษฐ์ประดอยนิดหน่อยค่ะ ประดิษฐ์ประดอยค่ะ หยดแล้วค่ะหยด จากนั้นนะคะเมื่อเราทำเดี๋ยวเราจะทำให้เต็มถาดนะคะทำเต็มถาดแล้วเราก็จะไปผ่านการอบค่ะเดี๋ยวไปดูตอนอบนะคะ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ขนม กลีบลำดวนค่ะสวัสดีนะคะ แล้วพบกันนะคะตอนต่อไปค่ะโชว์ค่ะโชว์เดี๋ยวไปโชว์ใกล้ๆนิดนึง ยังไม่เต็มถาดค่ะเดี๋ยวขอทำให้เต็มถาดนะคะสวัสดีนะคะ